การเสียดินแดนไทยไป 14 ครั้ง เราได้เสียดินแดนไปในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ โดยแต่ก่อนประเทศไทยของเรามีพื้นที่โดยประมาณ 1,294,992 ตารางกิโลเมตร และในปัจจุบันเหลือพื้นที่ประมาณ 512,115 ตารางกิโลเมตร แต่เดิมประเทศไทยมีชื่อเดิมว่าสยาม ในสมัยรัชกาลที่ 1 เราได้มีการเสียดินแดนไปถึง 2 ครั้ง การเสียดินแดนครั้งที่ 1 ประเทศไทยได้เสียเกาะหมากหรือปีนังให้กับประเทศอังกฤษ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2329 เสียพื้นที่ไป 285 ตารางกิโลเมตร เพราะพระยาไซบุรีให้ประเทศอังกฤษเข้ามาเช่าเกาะหมากเพื่อหวังที่จะให้ประเทศอังกฤษคุ้มครองเกาะหมากจากกองทัพของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งมีการยกทัพมาจัดระเบียบในหัวเมืองปักใต้ แต่สุดท้ายแล้วประเทศอังกฤษก็ยึดเกาะหมากของเราเอาไปอยู่ดี การเสียดินแดนครั้งที่ 2 เสียเกาะมะริด ทวาย ตะนาวศรีให้กับพม่า เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2336 เสียพื้นที่ไปจำนวน 55,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมังสัจจาผู้เป็นเจ้าเมืองทวายเป็นไส้ศึกให้พม่า และได้ร่วมมือกับพม่าเพื่อยึดครองเกาะมะริด ทวาย ตะนาวศรี แต่รัชกาลที่ 1 ไม่สามารถกอบกู้เอาคืนมาจากประเทศพม่าได้ จึงตกเป็นของพม่าไป ครั้งที่ 3 เสียบันทายมาศ การเสียดินแดนครั้งที่ 3 เสียบันทายมาศให้แก่เวียดนาม เมื่อปีพุทธศักราช 2353 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 2 การเสียดินแดนในครั้งนี้ไม่ปรากฏพื้นที่ในหลักฐาน เหตุเกิดจากไทยกำลังรบกับพม่า ยวนฉวยโอกาสมายึดบันทายมาศไป ปัจจุบันบันทายมาศนี้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเวียดนาม ครั้งที่ 4 แสนหวี เชียงตุง และเมืองพง ประเทศไทยต้องสูญเสียแสนหวี เชียงตุง และเมืองพงให้กับพม่า เมื่อปีพุทธศักราช 2368 เป็นพื้นที่ 90,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 3 เกิดศึกหลายด้าน ทางพม่าเลยเข้ามามีอิทธิพล จึงทำให้ทั้งสามเมืองตกเป็นของพม่า ครั้งที่ 5 เสียเปรัก การเสียดินแดนครั้งที่ 5 เสียเปรักในสมัยรัชกาลที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2369 แต่ไม่ทราบพื้นที่แน่ชัด เหตุเกิดจากเจ้าเมืองเซรังฮอมายึดต้นไม้เงินต้นไม้ทองที่กำลังจะจัดส่งไปยังกรุงเทพ เจ้าเมืองเปรักเลยไปขอความช่วยเหลือ และถูกทางอังกฤษขู่จะทำการรบด้วย หลังจากนั้นอังกฤษได้ทำสัญญากับไทย ไทยจึงต้องยอมให้เปรักตกเป็นของอังกฤษแลกกับผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ครั้งที่ 6 เสีย 12 ปันนา เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2393 เป็นพื้นที่ 90,000 ตารางกิโลเมตร การเสียดินแดนครั้งที่ 6 เสีย 12 ปันนาให้กับจีน เกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเอง แสนหวีฟ้าหนีลงมาพึ่งรัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ 3 ได้ส่งทหารไปตีเมืองเชียงตุง แต่ไม่สำเร็จในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้ให้กรมหลวงวงศาธิราชสนิทไปตีเชียงตุงเป็นครั้งที่ 2 แต่ไม่สำเร็จจึงต้องเสียให้จีนไป ครั้งที่ 7 เสียเขมรและเกาะ 6 เกาะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2410 เป็นพื้นที่ 124,000 ตารางกิโลเมตร ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 4 ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศกัมพูชา การเสียดินแดนในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะสนธิสัญญาที่ฝรั่งเศสให้เขมรทำสัญญาคุ้มครอง โดยที่ฝรั่งเศสอ้างว่าเขมรเคยเป็นส่วนหนึ่งของยวนมาก่อน เมื่อฝรั่งเศสเข้ามามีอำนาจในยวนเท่ากับมีอำนาจต่อเขมรด้วย จึงทำให้ประเทศสยามไม่พอใจ เนื่องจากเขมรเป็นประเทศราชของสยาม แต่ฝรั่งเศสใช้กลอุบายทางการเมืองต่างๆ จนสยามต้องเสียดินแดนเขมรให้ไป ครั้งที่ 8 เสีย 12 จุไทย เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2431 เป็นพื้นที่ 87,000 ตารางกิโลเมตร ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 ปัจจุบันเป็นของประเทศเวียดนาม เกิดจากพวกฮ่อก่อกบฏ ทางไทยจึงจัดกองกำลังไปปราบ แต่ศึกในครั้งนี้ฝรั่งเศสขอร่วมมือกับไทยด้วย โดยอ้างว่าจะปราบพวกฮ่อในเขตดินแดนของฝรั่งเศส แต่เมื่อปราบได้แล้ว ฝรั่งเศสกลับไม่ยอมถอยทัพกลับ โดยให้กองทัพไทยถอยไปจาก 12 จุไทย ไทยปฏิเสธที่จะถอยทัพ ไทยจึงตัดสินใจทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศสอีกครั้ง คือทหารฝรั่งเศสจะอยู่ใน 12 จุไทย แต่ฝ่ายไทยจะอยู่ฝั่งเมืองพวน โดยที่ไทยจะไม่สามารถเข้าไปอาณาเขต 12 จุไทยได้เลย ครั้งที่ 9 เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสาละวิน เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2435 เป็นพื้นที่ 30,000 ตารางกิโลเมตร เกิดจากเมื่ออังกฤษมายึดครองพม่าทั้งหมดได้หมดสิ้น ได้สำรวจดินแดนพม่าอย่างจริงจัง โดยพบว่าดินแดนแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก หลังจากนั้นอังกฤษได้อ้างว่าดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสาละวินเคยเป็นของพม่ามาก่อน ดินแดนส่วนนี้เลยตกเป็นของอังกฤษเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทางด้านรัฐศาสตร์ การเสียดินแดนครั้งที่ 10 เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศส ปัจจุบันเป็นของประเทศลาว เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2436 เป็นพื้นที่ 143,000 ตารางกิโลเมตร เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 สาเหตุการเสียดินแดนในครั้งนี้เกิดจากการปราบพวกกบฏฮ่อในครั้งก่อน หลังจากนั้นฝรั่งเศสก็เริ่มอ้างว่าดินแดนฝั่งซ้ายริมแม่น้ำโขงเป็นของยวนด้วย เมื่อตกลงกันไม่ได้ก็เลยเกิดการสู้รบกัน แต่หลังจากนั้นไทยก็ต้องยินยอมมอบดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศส ตามที่ฝรั่งเศสยื่นคำขาดถ้าไม่ยอม ไทยต้องยอมจ่ายค่าเสียหายในการสู้รบกันเป็นเงินจำนวนมาก และฝรั่งเศสได้เข้ามายึดเมืองจันทบุรีและตราดเป็นเวลา 15 ปี ครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็บปวดที่สุดของไทย ตั้งแต่เสียดินแดนมาก็ว่าได้ การเสียดินแดนครั้งที่ 11 เสียฝั่งขวาแม่น้ำโขง เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2446 เป็นพื้นที่ 25,500 ตารางกิโลเมตร ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 เช่นกัน ในปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้เป็นของประเทศลาว โดยเหตุเกิดจากสัญญาที่ทำกับฝรั่งเศส โดยการที่ขอจันทบุรีคืน ฝรั่งเศสถอนกำลังกลับไปยึดเมืองตราดต่ออีก 5 ปี และฝรั่งเศสได้ดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง โดยที่ไทยเสียดินแดนนี้อย่างง่ายดาย ครั้งที่ 12 เสียมณฑลบูรพา เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2449 เป็นพื้นที่ 510,000 ตารางกิโลเมตร ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 สาเหตุที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากครั้งที่ 11 ฝรั่งเศสได้ยึดเมืองตราดไว้เป็นเครื่องมือต่อรอง ไทยต้องการให้ฝรั่งเศสออกไปให้พ้นจากเมืองตราด ไทยจึงต้องทำสัญญากับฝรั่งเศสอีกครั้ง คือไทยยอมเสียมณฑลบูรพาให้กับฝรั่งเศสเพื่อแลกกับเมืองตราด นับว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ไทยต้องเสียดินแดนให้กับต่างชาติอีกหน ครั้งที่ 13 เสียสี่หัวเมืองมลายู เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2451 เป็นพื้นที่ 80,000 ตารางกิโลเมตร ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยได้ทำสัญญากับประเทศอังกฤษ เมื่อให้ได้มาอำนาจศาลไทยที่จะบังคับคดีความผิดของคนอังกฤษในไทยได้ สัญญาในครั้งนี้ไทยต้องแลกกับสี่หัวเมืองมลายู ครั้งที่ 14 เสียเขาพระวิหาร การเสียดินแดนครั้งที่ 14 เสียปราสาทเขาพระวิหาร เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2505 พื้นที่ 2 ตารางกิโลเมตร ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 9 ตามคำพิพากษาของศาลโลก โดยที่ให้เขาพระวิหารตกเป็นของประเทศกัมพูชา หลักฐานสำคัญของเขมรในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส เมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จขึ้นเขาพระวิหารจึงขึ้นไปก่อน และได้ชักธงชาติฝรั่งเศสรับเสด็จ และได้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน เลยเอาหลักฐานนั้นไปยื่นต่อศาลโลก ศาลโลกตัดสินให้กัมพูชาชนะไป 9-3 ไทยก็รักษาเอกราชของชาติไทยไว้ได้ สืบมาจนถึงทุกวันนี้